เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในวันนี้ค่ะ เป็นข่าวของการหลู่ข้าวหยากูเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเป็นการหลู่ข้าวหยากูม่านนะคะ หรือว่าข้าวหยากูพม่าค่ะ ซึ่งพี่น้องชุมชนตะวันออกค่ะ ก็ได้ร่วมใจกัน ร่วมกันหลู่ข้าวหยากูม่านในวันนี้ค่ะ พี่น้องชุมชนตะวันออกร่วมใจกวนข้าวหยากูม่าน หรือกวนข้าวหยากูพม่า เพื่อร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีดั้งเดิมไว้ไม่ให้สูญหาย วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2557 ที่บ้านของสท.สมบูรณ์ศิลปานันท์ ถนนชำนาญสถิตตำบลจองคำ สมาชิกชุมชนตะวันออก ร่วมมือกันคนละไม้ละมือ เพื่อเตรียมอุปกรณ์เครื่องปรุง ในการกวนข้าวหยากูม่าน หรือข้าวหยากูพม่า สืบเนื่องจากเป็นช่วงของประเพณีตานข้าวหยากู ซึ่งนิยมทำขึ้นหลังการเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตจากข้าวในนา ก็เอามาทำกิจกรรมทำบุญทำทาน เช่นเดียวกันกับการตานข้าวใหม่ของคนเมืองนั่นเอง ส่วนประเพณีตานข้าวหยากูนี้จะเป็นของชาวไทยใหญ่ นายสมบูรณ์ศิลปนันท์ได้กล่าวว่าข้าวหยากูม่านจะใช้ข้าวเหนียวที่ตำละเอียดไม่เป็นเม็ดเหมือนข้าวหยากูตอนแรก ไม่ใส่น้ำอ้อย ไม่ใส่น้ำตาล ใส่ขิงซอยเล็กๆตามด้วยเกลือป่น แล้วใส่น้ำมันนิดๆพอไม่ให้ข้าวติดมือ นึ่งให้สุกแล้วโรยด้วยหอมทอด และขิงอีกหน่อยให้หอม ทานแล้วจะได้รสชาติเค็มมันเผ็ดและร้อนขิงซึ่งการกวนข้าวหยากูม่านนี้มีมาแต่โบราณ
Ba kalaway na chom no.
ซึ่งนับวันจะสูญหายไป ทางชุมชนตะวันออกจึงได้อนุรักษ์ไว้ โดยการหลู่ข้าวหยากูม่านเป็นประจำทุกปี เพื่อรักษาภูมิปัญญาแขนงนี้ไว้ต่อไป ทางด้านคุณตาบุญเลิศวิรัตนาพรได้กล่าวว่า สาเหตุที่เรียกข้าวหยากูม่าน เนื่องจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นจังหวัดที่มีชายแดนติดกับพม่า จึงมีความสัมพันธ์กับชาวพม่ามาแต่โบราณ โดยเฉพาะด้านการค้าขาย วัฒนธรรมการแต่งกายจะคล้ายคลึงกัน จึงมีคำเปรียบเปรยผู้หญิงชาวไทยใหญ่ว่า เป็นสาวพม่าในตาแขก คำว่าม่าน เป็นคำที่ใช้เรียกคนพม่า เช่นชายคนนั้นเป็นม่าน สำหรับประเพณีการหลู่หรือว่าการให้หรือว่าการให้ทานแล้วก็ถวาย ข้าวยากูนี้จึงต้องหลู่ทั้งข้าวยากูไทยใหญ่ และข้าวยากูม่านคู่กันไป ซึ่งเชื่อกันว่าใครที่ได้ทานข้าวยากูแล้วจะเป็นมงคลโชคดีตลอดปี
ครับ หลังจากที่เรา เอาน้ำมันใส่ ในหม้อให้น้ำร้อนได้สักพักน้ำมันร้อนสักพักหนึ่งเราก็เอาข้าวซึ่งเราใส่มาตาม ใน ถังนี้ทั้งหมด14 ลิตร ซึ่งภาษาไทยเรียกว่า4 แปร เราเอาลงไปคั่ว เราจะใช้เวลาคั่วจนข้าว
Ba kalaway na chom.
สุก จนเหลืองโดยใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงจนข้าวเหลือโดยประมาณนะครับเราก็ต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างซึ่งต้องดูไฟด้วย ไฟต้องพร้อมแรงอยู่สม่ำเสมอไฟต้องสม่ำเสมอเราใช้เวลาคั่วอยู่4 ชั่วโมงตอนนี้จะเห็นว่าข้าวยังเป็นก้อนอยู่นี่คือยังน้ำยังไม่ออกน้ำมันก็ยังไม่เข้าดี เดี๋ยวสักพักจนละเอียดจนได้แห้งดีๆแล้วข้าวจะเหลืองนะครับอันนี้คือขั้นตอนที่1หลังจากที่เราคั่วข้าว ซึ่งจะต้องใช้เวลามากพอสมควรจะเสียเวลาตรงนี้นะครับอันนี้คือขั้นตอนที่1นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น หลังจากครบ3 ชั่วโมงแล้วเราถึงจะเอาน้ำต้มเดือด ใส่อยู่ทั้งหมด13 ขันนะครับ13 ขันแล้วก็เราปิดไว้ แล้วก็ได้สักประมาณ15 นาที เราก็จะเอาเครื่องลงไป หมกอยู่ในกลางข้าวแล้วก็ปิดคืนนะครับ ปิดคืนระหว่างที่เราเครื่องใส่นะไฟต้อง ไฟอ่อนๆจะมีไฟอ่อนๆอยู่รอบหม้อนะครับอันนี้ขั้นตอนที่นั้น หลังจากนั้นถ้าได้อีกสักครึ่งชั่วโมงเราก็มาโคนข้าวยาคูสรุปเราจะใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ3 ชั่วโมงครึ่งครับในการทำข้าวยาคูม่าน1ครั้งนี้นะครับ
ค่ะก็เป็นบรรยากาศของการ กวนข้าวหยากูม่านนะคะซึ่งพี่น้องชุมชนตะวันออกค่ะก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการกวนข้าวหยากูม่านในวันนี้ที่บ้านของสท.สมบูรณ์ศิลปานานนะคะและในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ค่ะเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนก็จะมีการแห่ข้าวหยากูม่านเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับในชุมชนเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนของเราในช่วงเย็นของวันที่ 13 กุมภาพันธ์ค่ะ